ไม่เป็นไรอาชัย อาชัย อาชัยไม่เป็นไรนะ อาชัยไม่เป็นไร
หรือต้องแก้แค้นให้เท่าแก่ด้วย หรือต้องแก้แค้นให้เท่าแก่
อัวจะแก้แค้นให้กับเตี่ยวม้าอัวเอง อาชัยอาชัย อัวมีเรื่องจะถามลือนะ เตี่ยกับม้าอัวเอาทองคำไปไว้ที่ไหน
ทองคำ
ใช่ใช่ใช่
ทองคำ
ใช่อาชัยอัวต้องการทองคำเอามาฟื้นฟูกิจการของเราให้มันให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้น
ทองคำ
แล้วอัวจะกลับไปแก้แค้นให้เตี่ยกับม้าอัว
ทองคำ
อาชัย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 หรือฝั่งอัวนะว่า
ทองคำ
เตี่ยกับม้าอัวเอาทองคำไปไว้ที่ไหนอาชัย
ทองคำเท่าแก่เอาให้หรือเอาไปเก็บไว้ หรือรู้ หรือ ให้อาจารย์ไว้
ของที่อัว ให้อาสันไว้
อาเทียนหรือรู้
มันคืออะไร กูถามว่ามันคืออะไร
นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่อาเทียน นี่ไม่ใช่อาเทียน
อาชัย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 
ไม่ใช่อาเทียน
อาชัยอาชัย
นี่ไม่ใช่อาเทียน
อาชัยอัวอัวอาเทียนอัว
นี่ไม่ใช่อาเทียน นี่คืออาโอ
เงียบ เงียบ มึงอยากไปอยู่กับอากงกับอาม่าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่อ้วอยากไปหาเท่าแก่พาอ้วไปหาเท่าแก่ อ้วอยากไป
อยากไปเหรอ
อยากไปอยากไป
อยากไปเหรอ
อยากไป พาอ้วไปหาเท่าแก่
เดี๋ยวกูพาไปเอง
<laughs> เตะหมาด่าคนแก่ก็ว่าแย่แล้วนะเว้ย แต่นี่จะยิงคนที่ไม่มีทางสู้ แต่เป็นคนบ้าอีกต่างหาก
มันเรื่องของกูนะมึงมายุ่งอะไรด้วยฮะ
กูทนไม่ได้จริงๆ ที่เห็นคนมันทำอะไรแบบนี้
ก็เรื่องของมึงไง
จะใช้ ทางนั้นเร็ว
เฮ้ย นักเลงไม่ยิงคนหันหลังเว้ย
หยุด ทุกคนหยุด ฟาด นี่มันเรื่องอะไรกัน
เอ็งก็ถามเตี่ยเอ็งสิวะ
ฟาด ถือว่าอัวขอนะ อย่ามีเรื่องกันเลย
ฟาฮัด อาซันเป็นคนกลาง มันนับถือฟาฮัด แล้วมันก็รักเตี่ยของมัน อย่าแตกหักกันเลยนะครับ เห็นแก่มิตรภาพ
ก็ได้ ครั้งก่อน เอ็งเคยช่วยน้องของข้าไว้ ครั้งนี้ถือว่าข้าช่วยเตี่ยเอง
ขอบคุณ ฟาด
BUGABOO INTER